สำหรับคนลัคนามังกรนะคะ ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีและคุณจะรู้จักตัวเองมากขึ้น หรือใครกำลังคบหาดูใจกับคนมังกรจะได้เข้าใจกันและกันมากขึ้นค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคนมังกรนะคะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆ เพราะว่าดาวประจำลัคนามังกรคือดาวเสาร์นะคะ แล้วคนมังกรเป็นธาตุดิน เพราะฉะนั้นความเป็นดินเนี่ยเขาต้องการอะไรที่มันมั่นคงหนักแน่น มีความเสถียรภาพและออก conservative หน่อยๆนะคะ ก็คือทำอะไรต้องทำตามระบบระเบียบแบบแผน ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถูกต้อง คนมังกรเนี่ยบอกเลยว่ายิ่งแก่จะยิ่งดูหนุ่มดูสาวเข้าไปเรื่อยๆ แรงผลักดันในการขับเคลื่อนความประสบความสำเร็จของคนมังกร คือเรื่องของฐานะทางการเงินการงานและสังคมนะคะบอกเลยว่าคนมังกรเนี่ยทำอะไรเขาจะคำนึงถึงชื่อเสียงภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือเป็นหลัก ก็คือจะเป็นคนที่จะไม่ทำอะไรตามอารมณ์หรือว่า feeling เลยนะคะเขาจะมีเหตุและผลตรรกะความคิดที่ผ่านการวิเคราะห์มาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ไม่ว่าจะมีเงินหรือไม่มีเงินนะคะคนมังกรก็สามารถเครียดได้ทั้งสองอย่างเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดคำนวณทุกอย่างให้คุ้มค่าต่อการจ่ายออกไปหรือว่าได้กลับมา เป็นคนที่ละเอียดกับเรื่องการเงินมากๆเลยค่ะ และเมื่อชีวิตนะคะถูกขับดันในเรื่องของคำว่าฐานะหรือ status ทางสังคม คนมังกรจึงมักขยันทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัว เอาความสุขส่วนตัวไว้ที่หลังความก้าวหน้า หรือแม้กระทั่งความรักนะคะ เขาอาจจะรักคนที่ไม่ได้รักมาก แต่ถ้าคู่ครองของเขาสามารถส่งเสริมในเรื่องของฐานะทางการเงินการงานและสังคมได้ เป็นหน้าเป็นตาให้กับเขาได้ หรือเรียกง่ายๆว่าไม่ได้อยู่แบบกัดก้อนเกลือกิน เขาจึงเลือกแต่งงานกับคนที่ดูมีความรับผิดชอบเป็นคนดีและมีฐานะคู่ควรกับเขาเสมอ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีเป้าหมายชีวิต หรือว่าใช้ชีวิตไปวันๆต่อให้เขารักขนาดไหนเขาก็ไม่เลือกนะคะ ตลอดชีวิตของคนมังกร เขาจะวิ่งไล่คว้าแต่อำนาจเงินทอง และการยอมรับนับถือจากสังคม ตำแหน่งในหน้าที่การงานจะพยายามไต่เต้าไปให้สูงที่สุด บอกได้เลยว่าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานในการประสบความสำเร็จสูงมาก เพียงแต่ต้องระวังจุดนี้นิดนึง ถ้าคิดเพื่อตัวเองอาจจะกลายเป็นคนที่บ้าอำนาจ บ้าเงินทอง บ้าภาพลักษณ์ยึดติดจนเกิดความทุกข์ได้ เหมือนกับว่าจะพยายามวิ่งไปให้ถึงเป้าหมายความสำเร็จ จนลืมดูความ balance ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัว การแบ่งเวลาเพื่อส่วนตัว หรือทำงานจนเสียสุขภาพได้นะคะ เรื่องนี้จึงเป็นความท้าทายที่คนมังกรต้องสอบผ่านให้ได้ จิตใจจะได้ยกระดับขึ้นไปสู่ความสมถะและไม่ยึดติด และหัวใจจะเบาขึ้น ไม่เครียดไม่กดดันตัวเองมากเกินไป แต่ในข้อดีนะคะ มังกรที่พัฒนาแล้วจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงส่งอย่างยิ่งทำให้เป็นคนที่ผู้อื่นสามารถพึ่งพาและไว้ใจได้อย่างสูงสุดทำให้ใครที่อยู่ใกล้หรืออยู่ด้วย รู้สึกมั่นคงและปลอดภัยอย่างมาก เพราะเขาเป็นคนที่ยึดมั่นในสัจจะวาจาพูดแล้วต้องทำได้จริง รับปากใครแล้วจะไม่ผิดสัญญาเด็ดขาดคำว่าขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทน พอจะอธิบายคนเป็นมังกรได้เลยค่ะ อีกทั้งถ้าเกิดมังกรเป็นคนที่มีตำแหน่งอำนาจ เขาจะสามารถเป็นคนที่บริหารตำแหน่งและอำนาจได้เป็นอย่างดี เรียกง่ายๆว่า skill การเป็นผู้นำเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เขาสามารถรับผิดชอบดูแลครอบครัวดูแลบริวารลูกน้อง ให้อยู่ดีมีสุขกินอย่างสุขสบาย เพราะเรื่องเลี้ยงดูครอบครัวมังกรทำได้ดีมาก เพราะมังกรให้ความเคารพต่อคำว่าหน้าที่และความรับผิดชอบ และลองสังเกตนะคะ คนที่เขาคำนึงถึงเรื่องของความรับผิดชอบหรือหน้าที่เนี่ย ต่อให้บางคนนะคะมีปัญหาในชีวิตสมรสเขาก็จะไม่เลือกที่จะเลิกลาหรือว่าหย่าร้าง แต่จะยอมอดทนเพื่อนึกถึงแก่ลูกๆ สามีครอบครัว ภาพลักษณ์ทางสังคม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วก็กัดฟันฟันฝ่าอุปสรรคนั้นไปให้ได้ แล้วเขาก็ทำได้เสียด้วย เพราะคำคำเดียวเลยค่ะคำว่ารับผิดชอบ แต่ตัวเขาจะลำบากแค่ไหน ต้องอดทนแค่ไหน เขายินดีค่ะแม้จะต้องปาดเหงื่อปาดน้ำตาก็ตาม เพราะฉะนั้นนะคะมังกรที่สามารถยึดมั่นต่อหน้าที่ของตนที่มีต่อผู้อื่นได้นั่นคือมังกรที่สามารถเอาชนะด้านมืดของตัวเองได้แล้ว เพราะหลายๆคนที่เป็นมังกรนะคะ ถือเป็นเสาหลักของคนในบ้านหรือคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งองค์กรหรือทีมงานได้เลย และคนที่เป็นมังกรเองก็อย่าลืมเติมความสุขให้กับตัวเองบ้างนะคะ เหนื่อยก็พักหนักก็วางยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ